เอาเตรียมถ้วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ เบทาโก
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ปัดไทยและพี่ตงทงครับ
Good morning นะ Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ และเบทาโก วันนี้ขอบอกครับว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ย
ว่า
ค่ะ
เป็นนักแสดงช่อง3ที่มาแรงมาก
เอ้ย
เพราะเขานั่งวินมา
ฮะ
เขาฮอตมากครับสองคนนี้นะฮะ
เหรอคะ
อยากเจอหรือยังครับ
ฉันอยากเจอนานแล้ว
อยากเจอก็ไปเจอกันเลย
ไผละสู
ใครล่ะผู้หญิง
สิฮะ
ไผละสู
ผู้ชาย
มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยฮะ
ออกมา
เดนิสเจลินชาและปีเตอร์แพนทัศโบล
หล่อนะ หล่อนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
คนสวย
นี่
หล่อสวย
เดนิส หน้าเหมือนพี่ตอนสาว
อีกแล้ว
หนูอย่าไปเชื่อเขาเขาฝัน
จริง สาร สารเดนิสคะ
แต่ว่าหน้าพี่เหมือนใครรู้ไหมครับ
เหมือนใครฮะ
เหมือนแฟนในอนาคตของผมหรือเปล่า
โอ้
ออกไปเลยออกไปเลย
ย โอ้
ถ้าสีเขียวชนะค่ะเขารับเลย
ปีเตอร์จะเอาพ่อเป็นแฟนเหรอลูก
อ้าวแม่
ใครพ่อคุณปาใครพ่อพูดดีๆ
โทษครับ
เอาอีกแล้ว
ใครพ่อ
มารายการเราก็ต้อง
คุณลุง
ค่ะ
เตรียมตัวในเรื่องการทำอาหารมาบ้างแหละ
มีบ้างไหม
ชัดเลยได้เตรียมตัวการทำอาหารอะไรมาบ้างไหมฮะสายต้ม
อ๋อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เหรอเดี๋ยวนี้ล่ะคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยทำอาหารกินเองบ้าง
เดี๋ยวรู้กันว่ารสชาติของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะ <laughs> แต่วันนี้ทั้งสองท่านพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ
ไทยโคราชมันก็คล้ายๆกันหมด
สายหมักกับสายผัดนะ
เด็กยุคใหม่โคราช
เดี๋ยวประจำที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะครับ วัตถุดิบภาพจำนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครตอบถูกนะครับคุณจะได้เลือกวัตถุดิบทั้งหมด9อย่างแต่คนที่ตอบไม่ได้จะได้เลือก6อย่างแต่สุดท้ายแล้วเราจะเอาวัตถุดิบของทั้ง2ทีมมารวมกันแล้วใช้ด้วยกัน
เออ
โบราณนะ
ทั้งหมดนะครับโอ้โห มาเกมมา จำให้ดีนะฮะจำให้ดีจำให้ไวจำให้ไว
มันคืออะไรบ้างก่อน
มันคือผักหลายๆอย่าง
ครับผม
และคำถามมีอยู่ว่า อะไรในนี้ซ้ำกัน3ภาพครับโอ้โหใครทราบกันอีกแล้วใครทราบแล้วกดกระดิ่ง
ว้าย มะเขือม่วง
อยู่ดีๆก็พลิก
ตอบได้เลยฮะ ได้ตอบว่า
หัวไชเท้า
มะเขือม่วงค่ะ
ผักชีฝรั่ง
มะเขือม่วงเพราะมันดูเด่นที่สุดอย่างอื่นเขียวหมดเลยผิดค่ะ
ใช่
เดนิสตอบผิดอีกแล้วอ่ะปีเตอร์
พริกใช่ไหมฮะพริกแดงๆพริกแล้วกันครับ
เราตอบมาเลยเราตอบมาเลย พริกชี้ฟ้าทำไมรู้ว่าผิด <laughs> ตอบผิดคนละหนึ่งเลยนะฮะคนละหนึ่งแล้ว
อีกนิดอีก
ผักชี
ผักชีฝรั่งค่ะ
ถูกต้อง ถูกครับ
เขาพยางค์ที่สี่
นี่
เดนิสตอบถูกจาก 9เหลือ 8ครับ
เป๊ะมากเลยนะน่าประกวด
หยิบไปพี่
นางแต่เล็กไปหน่อยนะถ้านางงามนะ
อันแรกเป็น มันฝรั่ง
อุ้ย
โอ้ย
อันต่อไปหอยแมงภู่
ฝรั่ง ว้าว
อันต่อไปอุ้ยเริ่มฉีกไข่เค็ม
ว้าย
ไอ้พอได้อยู่
และต่อไปเป็นเส้นแก้ว เส้นพาสต้า
อันนี้เอาต่อไป
ได้อยู่ได้อยู่
อันต่อไปเป็นกะหล่ำปี พี่ก็งง <laughs> อันต่อไปปลาหมึกกล้วย เสร็จแล้วอันสุดท้ายค่ะ
ตายอ่ะ
ปลาหมึกกล้วยไข่เค็ม
ต้มยำแล้วอย่าง
ผักกาดหอม
โอเค
โอเคค่ะมาปีเตอร์ต่อเลยครับ
ต้องเลี่ยงไก่
อู้
ทำเองเถอะแม่คุณไม่รู้เลย
ต้องไม่ติดไว้อ่ะ
ยากอะ
อันแรกเป็น
อุ้ยขอโทษครับอะไรฮะ
เฮ้ยมะละกอ
ว้าว
อันต่อไปเป็น
โอ้ยากจัง
มะเขือเปราะ
โอ้
อันนี้ออกแนวอีสาน
และนี่เป็น โหระพา
เนี่ยฮึส
เฮ้ย
เนื้อสัตว์มาแล้ว
ปลาช่อน
โอ้ยปลาช่อน
โอ
โอ้ย
ไม่เข้ากับเขาเลยอ่ะ
เคมีเนื้อแล้วมีเนื้อแล้ว
และอันสุดท้ายเป็น
ยากวะ
เส้นใหญ่
โอ้ย
อะไรกันเนี้ยน้องเดนนิสเปิดมา8อย่างอะแค่ดูก็มึนแล้วเราว่าจะไปทำอะไรดีมาเจอปีเตอร์แพนเข้าไปอีก5อย่างโอ้โหงงกันเลยทีนี้ว่าไอ้ของ13อย่างเนี้ยจะเป็นเมนูอะไรให้กรรมการได้ชิมกันบ้างเหนื่อยใจแทนจริงๆ
มะละกอ
อันนี้อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
มะเขือเปราะ คือไอ้ที่อันนี้ปะ
เอ้ยเราได้ยินว่ามันมีนี่ด้วยป่ะอะไรนะกะหล่ำปีอ่ะ
ไม่ใช่
อันนี้ได้จากตรงนี้เลยไหมครับ
มะ
อ๋อตรงนี้ก็มี อะไรอีกครับ มะเขือเปราะนี่
มะเขือเปราะ
โหระพาคืออันนี้ป่ะเอ้ยอันนี้เหรอฮะ
<laughs> เหมือนกัน
บางทีเราก็กินอย่างเดียวแล้วเราไม่รู้อ่ะ
กินอย่างเดียวเหมือนกัน
พอไหม
พอละ
ใช่ป่าวะนี่โหระพาใช่ไหม
เอาอย่างละนิดพอ มันฝรั่งมีสามเส้น เส้นแก้วเส้นใหญ่ พาสต้า
ผมว่าผมทำเสร็จผมก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ว่าเมนูที่ผมทำคืออะไร ตอนนี้มันเมนูมันแบบว่าหลากหลายมากๆจริงๆฮะ ขอเวลาคิดสักแป๊บ โอ้มึนหัวเหลือเกินตอนเนี้ย
ช่วยหนูด้วย
ผมว่าผมทำเสร็จผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเมนู
<laughs> ยากมากอ่ะแบบ
ตอนนี้มันเมนูมันแบบว่าหลากหลายมากๆจริง
วัตถุดิบ ทุกอย่างเหมือนแบบคนละทางต้องขอเวลาคิดเหมือนกัน
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
ยุทธกลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม
อย่า
ไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย อยากได้ผู้ช่วยไหมฮะอยากได้ผู้ช่วยกันไหมฮะ
ตื่นเต้นจังเลยปีเตอร์แพน
ค่ะ
อยากได้ผู้ช่วยไหมฮะ
สุด
อยากได้สุดๆกติกาง่ายๆครับในนี้จะมีไข่ทั้งหมด6ฟอง3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีก3ฟองไม่มีผู้ช่วยนะฮะเดนิสตอบถูกเดนิสจับก่อนค่ะหนูทำบุญมาไหมลูก
โอ้โห
ๆบุญกุศลที่ทำมาหนูจะใช้วันนี้
พี่ไก่ พี่บอกเลยพี่ไก่
ไม่เดี๋ยวพี่เปิดให้ปีเตอร์ให้พี่1
คุณ
ครับ
ฟองครับ
วนาค่ะไก่วนา
อุ๊ยหนักๆแฮะ
อเร็ดเด็ดซวง เป็นอะไร
อันนี้ของเดนิสอันนี้ของปีเตอร์ จะแลกกันไหมฮะ มีชื่อคณะกรรมการและไม่มีชื่อคณะกรรมการ
เอา
อุ้ย
บอกให้เลยก็ได้ในนี้มีชื่อพี่ไก่
คือใครได้ไปชนะใครได้ไปชนะ
ไม่แลก
ไม่แรกเหรอโอเค
เออ
ได้
พี่ว่าอีปีเตอร์แพนได้พี่ไก่
อ่ะเปิดเองเลยดีกว่าว่าใครได้พี่ไก่ เดนิสได้พี่ไก่ครับ ปีเตอร์แพนทำคนนี้
และน้องเดนนิสก็เป็นผู้โชคดีและได้พี่ไก่มาเป็นผู้ช่วยละอย่างนี้ก็หายใจโล่งหน่อย ส่วนน้องปีเตอร์แพนก็จะต้องทำคนเดียวละกับของ 13 อย่างละแค่คิดก็ท้อแล้วละหวังว่ากรรมการอีก2ท่านละคงจะออกมาช่วยปีเตอร์แพนกันซะหน่อยนะครับ สงสารน้อง
โอเคและต่อจากนี้ไปบนมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่เป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
แกทำอะไรปีเตอร์แพนฉันจะช่วยอยู่
เริ่มเลยเริ่มเลย
ไปเอาของมาไปเอาของมาเร็วโชว์
อันนี้ค่ะ หยิบวัตถุดิบเลยค่ะมีเวลาทั้งหมด20 นาทีนะครับผม
พีเตอร์แพน
ครับ
ทำอะไร
ค่ะ
เธอทำอะไรเธอบอกพี่เลย
ผมอยากทำสปาเกตตี้อะไรสักอย่างครับ
อ๋อสับเส้น
อะไรสักอย่างล่ะความหมายช่างกว้างเหลือเกินละจนพี่ผัดพี่ธงเราจะต้องลงมาให้คำปรึกษานะ และพี่ไก่ก็กำลังแนะนำน้องเดนนิสอย่างจริงจังแล้วก็ตั้งอกตั้งใจ
แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่ไก่เนี่ยเขามีตัวช่วยอย่างดีครับน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะครับเขาเป็นน้ำพริกเผาที่อร่อยเข้มข้นหอมหวานด้วยและที่สำคัญนะครับถูกหลักอนามัยด้วยนะจ๊ะ
ตอนนี้แค่เปิดอันนี้ยังยากเลย
เอามา
เราต้องใช้ถุงมือไม่
มีดเอามีดมาหั่น
เร็วเร็ว
มีดอยู่ไหน
มีอยู่ไหน
มีดอยู่ไหนนั่นมีด
มีดอยู่นี่มีด
ไม่ต้องนานนะ
ประมาณนี้ฮะ
เออ
เกลือไม่มีเหรอเกลือ
ปึ๊บ
เออ
นี่
มาใส่
นี่ครับพี่ครับ
โอเค
เกลือเกลือ
แล้วก็เอาหอยมา
ลวก
เอาไป
ห้ามช่วยนะห้ามช่วยนะ
ก็ช่วยดอก
อันนี้ลงอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ห้าม
นี่โอเค
สรุปทำเมนูอะไรฮะปีเตอร์แพน
เอาใส่หมดเลยลูก
แล้วพริก
เหมือนจะเป็นแบบว่าสปาเกตตี้ปลาเค็มครับผมเหมือน
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย เร็ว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 ไม่ทันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทำเมนูอะไรคะ
พอนะลูกพอนะ
หนูจะทำเป็น
ใช่
เราต้องใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะฮะเพื่อความกรุบกรอบ
พริกแกงที่ราดอยู่บนเส้นนะคะ
เอ๊ะอย่างนี้เราต้องมีแป้งไหม
แล้วก็มี
ไม่จำ
เราจะไม่ช่วยอะไรเขาทั้งนั้น อันนี้เขาต้องปอกเปลือกก่อนนาย
ต้องปอกไหมฮะหรือไม่ต้อง
ต้องปอกสิจ๊ะ
น้องปีเตอร์แพนไม่ปอกล่ะพี่ธงปอกให้เองนะแหมช่วยกันแบบเนียนๆเลยนะและน้องเดนิสก็กำลังหั่นเตรียมทุกอย่างอยู่บนเขียงแล้วล่ะครับผม
ผมไม่เคยเห็นใครหั่นมะละกอแบบนี้
นี่ใส่แค่นี้พอใส่ให้มันสวยงาม
เอามะละกอทอดไหมฮะถ้าอย่างนี้
แล้วแต่หนูเลยหนูเขียนมา
เรื่องรสชาติปีเตอร์ก็ต้องเป็นคนชิมเองปรุงเองนะ
ใส่พอเป็นกรุบกริบกรุบกริบ
หั่นแล้วทอดให้หมดผักอ่ะมาเร็ว
นะพี่
โทษนะฮะ
ทอดด้วยเหรอ
โอ้พี่ไก่ทอดเป็นแพงอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ทอดให้สวย
ขอโทษครับ
หั่นมะเขือมาไม่เอาเอาแต่เปลือกเรามาทอดเร็ว
ความราดหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึงผ่าเอาแต่เปลือกนะ
อะไรคนนี้ไม่มีตัวช่วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีตัวช่วย
อันนี้ช่วยอย่างนี้เฉยๆค่ะ
ดูดี
เร็วเข้า
คนดูฝากข้อความมาว่าทำไมกรรมการอีกสองท่านดูสารแหน่นะ
อ่านข้อความตรงไหนฮะ
อ่านเมื่อกี้เอ็นเด็กเข้ามา
คนดูชื่นชมแล้วนะแหม เรามาดูครัวของน้องเนนิสแล้วก็กำลังเตรียมวัตถุดิบกันไปนะครับนะส่วนน้องปีเตอร์แพนแล้วก็กำลังเอามะละกอลงไปผัดกับใบโหระพาแล้วล่ะครับจะทำเมนูอะไรล่ะเนี่ยนึกไม่ออกเลยทีเดียว
มาเร็วเทมาเร็ว
ทอดปลาไหมครับปลา
มาทอดมา
ทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ถ้าอย่างนี้แป๊บเดียวสุกฮะบอกเลย
เอามีดทำให้พี่หน่อยมันปิว นี่ หนูเอา
ผมว่า
เอาไอ้นั้นมาตั้งเลย
อันนี้เอาแค่ครึ่งเดียวพอ
นะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมีดบาด
เอาบางๆเลย
โอเค
เพื่อความกรุบกรอบ
วางเรียงสวยแต่ยังไม่ได้ทอดสักอัน
นี่ไงครับผมเรียบร้อยแล้ว
โอเค
นี่คุณ
นะติดต่อไว้ดีนะ
โอเค
เมื่อสารพัดเส้นและทอดเสร็จแล้วแล้วก็เอามาวางไว้นะครับก็ถึงเวลาของปลาช่อนแล้วก็ต้องเอาไปต้มนะครับและปลาหมึกแล้วก็ต้องตามลงไปเลยทีเดียวส่วนปลาช่อนทอดของน้องปีเตอร์แพนก็เอาขึ้นมาซับน้ำมันแล้วล่ะครับแม้เผลอแป๊บเดียวพี่ไก่ก็ลวกหอยปลาหมึกแล้วก็ปลาช่อนเสร็จแล้วเช่นกัน
ฝั่งนี้เขาเงียบมากเลย
ใช่
เงียบ ฝั่งนี้เขาดูเงียบมากเลย
เรียงลูก
เดี๋ยวเราทอดอีกทีนึง
โอเค
สวย
เดี๋ยวเราจะยีกับไข่เค็มเราเอาก้างออก
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดูเขาจริงจังมากเลยนะ
เราเอาก้างออกเอามาทิ้งเลย
เงียบมากเลย
กี่นาที9 นาที
เหลือ9 นาที สุดท้าย ทำอะไรอ่ะ อุ้ยเอาลงเลยเหรอ
ได้ครับ
ปลากับไข่เค็มนะเฮ้ยอะไรอ่ะ ฝั่งนี้เขาจะเอาคะแนนจัดจานด้วยนะฮะ
คือทอดเหมือนทอดปลาเค็ม
สวยมาก
แต่จะเค็มไหมต้องชิมนะ
ครับ
เธอก็ผัดสปาเกตตี้อย่างที่เธอเคยผัดอันนั้นเป็นหน้าที่เธอแล้ว
ฉันตื่นเต้นนะเนี่ยโรย
เหลือเวลาอีก7 นาทีสุดท้าย
ใส่เกลือนะโรยเกลือนะ
ครับ
ไปแม่ ไม่บี้เข้าให้มันติดกระทะจะได้ขูดออก
ลองชิมนี่มันเป็นยังไง
เค็มไหมต้องเสมือนปลาเค็มนะ
ยังไม่เค็มครับมีแค่ความแบบนัวๆของไข่เค็มมาแต่ผมว่ามันเพิ่มเค็มได้อีก
โรยเกลือนิดเดียวนะอีกไปอีก
ทีละนิดนะอีกหน่อยไหมธง ให้ชิมก่อนนะ
อ่ะโอเค กล้าคิดกล้าทำแต่กูก็ไม่กล้ากิน
ชิมลูกว่าเค็มยัง
กล้าคิดกล้าทำแต่ไม่มีใครกล้ากินด้วยนะคะ
เอ้ากรรมการต้องชิมสิคะ
ผมว่าเดี๋ยวเย็นละเค็มนะครับ
ตื่นเต้นแทนขอให้อร่อยนะ
พอแล้วเอาลาด
คว่ำตะหลิว
พริกแกงมันจะเหม็นไหมพี่ไฟแรงไปไหมแบบไม่เหม็นแล้ว
พริกแกงเหม็นไหมไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึง
ฮะผมเป็นห่วงคณะกรรมการผมเป็นห่วงพ่อนะ
ไม่เกี่ยว
แล้วพี่เกี่ยวไหม
พี่ก็ไม่เกี่ยว
เอาตัวรอดไปแล้วหนึ่งมาดูพี่ผัดแล้วก็ช่วยน้องปีเตอร์แพนผัดกันไปนะครับเอาส่วนน้องเดนนิสแล้วก็ผัดพริกแกงกับปลาช่อนแล้วล่ะครับนั่นแม่เติมน้ำตาลปี๊บหน่อย เติมน้ำอีกนิดดูดีครับดูดี
เธอจะใส่น้ำตาล
ร้อน
ทีนี้ปรุงอันนี้เอาที่ใส่แล้วเดี๋ยวถ้าไม่เค็มไม่ใส่ใส่อีกใส่อีกลูกใส่เข้าไปเร็ว
ใส่ไปเลย
พอละพอละ
สปาเกตตี้เขาผัดกับอะไรอ่ะ
ปลาเค็มนี่ไง
นี่แหละฮะ
เขาใส่กับน้ำมัน
น้ำมันจัดจาน
3 นาทีสุดท้าย
ชิม
เสร็จหรือยังคะ
ชิมเร็วชิมเร็ว อร่อยยังหรือจะให้ใส่เพิ่มใส่ปลาเพิ่มป่ะ
ต้องเพิ่มครับว่าใส่หมดเลยครับ
เอาใส่หมดมาไม่เค็มไปนะ
ไม่ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาหนูชิมลูกหนูชิมหนูชิมลูกเร็วเดี๋ยวปลาหมึกจะแข็งตัวชิมไปเยอะๆเลย
ฟ้า
เป็นไงเร็วเป็นไง
หันไปเติมไหม
เติมหวานนะ
สีแดงเสร็จเป็นแรก
หรือว่าซอสตอนนี้มันค่อนข้างจืดครับ
เฮ้ย
พี่เชื่อผมตอนนี้มันจืดตอนนี้มันจืดเลย
เชื่อผม
ไปมา
เค็มบอก
เหมือนผัดไทยแล้วเค็มแล้วอ่ะ
กินได้ไหมเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
น่ากลัวกับน่ากินมาพร้อมกัน
น้องเดนนิสจับได้ที่นะคะ แล้วก็ น้องจับแล้วน้องก็บอกว่าน้องจะทำผัดเครื่องแกง เราก็ไปบอกวิธีทำถ้าผัดเครื่องแกงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วก็ให้เอาเส้นใหญ่ไปทอดกรอบกับเส้นสปาเกตตี้
ซึ่งเป็นงานถนัดของพี่ผัดพี่ไก่
แล้วก็ผักทุกอย่างแล้วก็ราดแล้วก็แต่งด้วยไข่เค็มระหว่างแต่เราเอาปลาช่อนไปต้มก่อนแล้วมาทอดมันจะได้ไม่เหม็นคาวเราล้างคาวก่อนแล้วก็ดูซิว่าการชิมรสของน้องจะเป็นยังไงแต่น้องบอกว่าอร่อย
แต่ในฝั่งของน้องปีเตอร์แพนน่าสงสารเหมือนแบบ
เห็นเหงื่อตกจ้ะค่ะ
เหมือนลูกกำพร้า
แต่น้องเขาก็เก่งนะเขาทำ
เขาตั้งใจจริงๆ
แล้วเขาบอกอร่อย
เขาบอกอร่อย
หรือเปล่า
ไม่ก็
เดี๋ยวไปดูครับ
เร็
10 วิสุดท้าย เฮ้ย สีเขียวเสร็จเป็นที่สอง เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและทางรายการของเรานะครับก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตามแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ไปปรุงรสที่บ้านนะครับฝากคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าว
ครับขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันดีกว่าครับ
สนับสนุนโดย Pepsi Electric Zero Sugar Green Citrus
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี
ของพี่กลัวเค็ม
เฮ้ยเปิดโชว์เลยเหรอมั่นใจเหรอ
โชว์เลยครับโชว์เลย
อร่อยไหม
เดี๋ยวก็รู้
อร่อยปะ
มั่นใจอร่อย
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็เยอะหมดเลยจ้า
เดนิสครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดพริกแกงทะเลเดือด
อ๋อทะเลเดือดด้วย ทะเลเดือดด้วย
เดือดไหมเดือดไหม
เดือดแล้วหนูอะ ร้อนเลย
ได้แบบว่าน่าทานมากอ่ะ
ผัดไทยเราไปเฮ้ย อ่ะพริกแกงทะเลเดือด
ตกใจนึกว่า
นี่เดือดมาจากบ้านนี่เดือดมาจากบ้าน
นึกว่ากำนันมา
นี่อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด
อุ้ยกรอบมาก
อุ้ยกรอบฟันแตก
แบ่ง
เมื่อกี้นึกว่าปลานะเนี่ย อู้อร่อย
ยัง
ตายแล้วอันนี้ไม่ได้ชมนะน้ำลายสอเลยอ่ะได้กลิ่นอ่ะ
มาค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
โอ้ใหญ่เกิน คำใหญ่
กินมากเลย
เส้นกรอบดีจังเลยอ่ะ
ผมชอบเลยเส้นอ่ะ
ขออีกคำหนึ่งนะคะ
แต่ดูดีมากเลยอ่ะเส้นแบบ ดูแบบ
ตอนนี้
โรยกินกับไข่เค็มนัวมากค่ะ
โอ้
หอยก็อร่อยสำหรับหนูนะ อร่อยเขย่าวิ
อร่อย ทอดเส้นดีจังเลยอ่ะ
จังเลยอ่ะ
พี่ไก่
ใส่น้ำมัน
อร่อยเลยอ่ะ
กลับบ้านทันไหม
ยังไม่กลับยังไม่กลับ มา
เส้นทำให้มึง
ว่า
มาและเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่เดช
สปาเกตตี้ปลาช่อนไข่เค็ม
กลัวแทนกรรมการ
อาหารชี้นำมากเลยนะ
เป็นลูกค้านะขับมอเตอร์ไซค์ถึงหน้าร้านไปแล้วนะ
ไม่มันคือการเรียกลูกค้าครับผมเวลา
เ
เรียกหรือไล่เรียกหรือไล่
กลิ่นไม่เค็ม
หรอครับ
กลิ่นไม่เค็ม
มาค่ะไปค่ะ
แต่รสชาติไม่รู้
ไปค่ะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ไม่เค็มนะ
อุ้ย
ไม่เค็มไม่เค็ม ปลาหมึกดี หอยแครงพูดดี
อ่า
อันนี้อร่อย
ต้องตักปลาใส่เยอะๆจะเค็มอร่อย
เฮ้ย
สำหรับหนูนะ อร่อยเขย่าวิอร่อยเขย่าวิ
เฮ้ย
อร่อย
ไม่เค็มตอนแรกแบบ ตอนแรกมันเค็มมากเลยเหรอไอ้ที่ก่อนที่เอา
รู้สึกว่าอย่างนั้นครับผมแต่อาจจะคลุกไม่ทั่วตอนนั้น
อุ้ย
เพราะกินอย่างเดียวมันจะจืด
อุ้ย น่ากลัวทั้งคู่เลย ตัดสินยากไหมครับกรรมการ
ขอเวลากรรมการถกคะแนนกันสัก2 ปีได้ไหม
อ่ะ และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เอาไปเลยค่ะ
เสมอกัน
เฮ้ย สุดยอด
คือถามว่าเป็นไงอร่อยคนละแบบอร่อยคนละอย่าง
แต่ไม่ได้อร่อยแบบงงๆคืออร่อยเลย
อร่อย
เป็นจานใหม่เลยจาน
เป็นจานใหม่เลย
ของน้องคือแบบเส้นใหญ่มันช่วยทำให้แบบอุ้มชูให้ผัดพริกแกงของหนูได้กรอบและเป็นเมนูที่แบบใหม่มากอ่ะ
ของพี่แพนนิดเดียวเองถ้าเผื่อ
ครับ
ไม่เอาใบโหระพาไปทอดนะเอามาผัดจะหอมกว่านี้ จะพุ่งกลิ่นและนี่ขาดกลิ่นต้องให้เนาะ
ต้องให้ทั้งคู่จริงค่ะปรบมือให้เลย
ปรบมือให้เป็นจานใหม่จริงๆทั้งคู่เลย
เข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งสองท่านละหารสองนะครับ เย้เข้ามาชิงแจ็คพอตกับเราสองคนแบบนี้นะครับได้เท่าไหร่หาร2นะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน55ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้า
น้องเลยดีกว่า
ได้
น้ำหมูแรง
แรงๆนะ
ระวังกำลังท้อง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดีใจด้วยนะ
เลข
เลขมงคล99
โอเค
มงคลซะด้วย
มงคล
เลขสวย
เลขสวยก็หารสองกันไป
เจริญก้าวหน้าแน่
เออ
เอาลีกังทำอาหารเจริญทั้งคู่
อร่อย
แต่เรื่องทำอาหารนี้ต้องยอมรับเขาเลยนะอร่อยอร่อยทั้งคู่เลยนะฮะโอ้
ได้เลย รสชาติสองแบบสองสไตล์
ครับสุดยอดเลยแต่สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากผลงานกันหน่อยครับ
หนูนะคะก็มีภาพยนตร์เรื่องธี่หยด2ค่ะใช่ค่ะ ธี่หยดใช่แล้วก็มีละครค่ะเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญแล้วก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งจะออน
อีบัวให้ขวัญของพี่นะคะ
เรื่องนี้ต้องดูนะฮะ
ครับผมปีเตอร์แพนนะครับก็ตอนนี้มีละครเรื่อง1ในร้อย on air อยู่นะฮะฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็ในอนาคตจะมีให้ติดตามอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอน
ดีค่ะ
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
บอกว่าอยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำ
แขกรับเชิญของเราครับมาจากละครเรื่องหวานรักต้องห้ามนะครับ สวัสดีครับสูงแล้ว สูงจริง สูงเท่าไหร่ครับ
190ครับ
190
สูง 190 พวกเราก็สูงเหมือนกันนะ
สูงอะไรฮะ
สูงวัย
ผมจะทุบไอ้เนี่ย
สักกระเบือสักกระเบือ
นี่เร็วเลย
ผัดผักที่ใส่ไก่ได้
ใครทำไมถึงใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้น่ะ
เอ้าพี่บีบไม่ใช่เหรอครับ
นี่เหรอต้มแล้ว
แล้วก็ไข่แดงมันขาว
ไข่แดงขาวเนาะ
ขาวหน่อไม้ก็สเมล มันไม่สามารถที่จะสมายได้